สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานมื้อนี้สิแกงหน่อไม้นี่หน่อไม้ก็ต้มแล้วล่ะ เครื่องใส่นี่ บักพริกก็ตำแล้วล่ะเฮาเฮ็ดนำแมงวันเฮาต้องจั่งซั้นกบก็สับแล้วล่ะสิคั่วกบใส่หน่อไม้นี่ แกงล่ะคั่วนั่นผักอีตู่ก็เก็บอยู่นาเฮาเฮ็ดสองดอก ดอกมะอื้อนี่ นี่หัวตะไคร้ใส่ละบักพริกลูกโดดอยู่พี้ เตรียมไว้นี่มันขิงป่านี่เด้สิแกงใส่ขิงป่ามื้อนี้ ดอกมันแต่มาเหยาะ อยู่ไร่อยู่นาเฮาเสือลูกบ่มีปานใดดอก จั่งซี้ก็สิทุบใส่แกงนำกันนั่นล่ะนี่ หอม พ่อใหญ่คือได้มาน้อยแท้ ขิงบ่อึดบ่อยาก ก็แพงน้องก็เลยบ่ตำเด้ มื้อนี้สิแกงใส่น้ำน้อยๆคั่ว ไผตู้ก็อยู่ไร่อยู่นาของเฮานี่แหละลูกหลานเด้ สมุนไพร ขิงป่าไผอยากได้ก็เด็ดมา สั่งมาสั่งซื้อมาสิปลูกใส่กระถางให้ส่งนำเคอรี่ หอม ใบหวานไฟ ข้าวเบื่อเฮาตำไว้ เฮาก็จะเอาน้ำขิงลงนี่
มันเฮ็ดของหวาน
สบับ สำบายสำบายเฮา บานสิคั่วหน่อไม้ซะก่อน ขิงหัวขิงอ่อน ขิงป่าเนี่ย แล้วก็เสียลงพ่อใหญ่แล้วสิก้อย น้ำ แกงหลายๆ เอาซ้ำนี่เนาะ เสิร์ฟเสด็จมาเลยค่ะ ถังขยะอยู่ไสเอากบลง โอ้ ระเบิดก็มีบ่เดียวนี่ หัว พี่ก็ตำมาตัดบะโอ้ตำมาใส่ดิแบบนี้ไปแล้วนี่ กบเขาก็ซับมาแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ อันนั้นปลาแดกลงบัดนี้ ใส่เบิดนี่แหละ กูจักอยู่ปลาแดกเจ้าของจักเจ้าของอยู่ ที่โดดเขาก็เอาลงมันสิบ่สุกบ่ มันสิบ่เปื่อย นี่เด้อพ่อใหญ่
เอาพี่น้องไปเบิ่งเก็บอัน ผักอีเหี้ยนผักอีกับแกงหน่อไม้ ฮะ มาหอดหม่องแล้วนะ หาหม่องงามๆเอา เป็นน้ำไฟน้ำหน้าเฮาบ่มีสารพิษสารหยังดอก ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ใส่แต่ปุ๋ยคอก
นกเนี้ยห้องคือห้องมันแม่
ต้นหอย นี่ครับผักอีเหี้ยน ผักอีเหี้ยน ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีเหี้ยน นะครับอีกตัวนี้ครับ
อ้าวขัวมันจะสุกแล้วนี่บาดนี้สิเอาผักลงซะก่อนจั่งเอาน้ำมันนั่นลง โอ้ตกลงไปละ เอาไม่แม่ในที่หลายมัน มาสิล่ะเนี่ย
หอมแต่เสียบเลย
หอมแต่ไว้กินขิงปลาบ้านเฮา นี่แหละต้องแม่กอปถินในอีสานบ้านเฮาหรือว่าสองหางอีสานบ้านเฮาก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละ เดี๋ยวนี้มันยากนำลูกนำไผอยู่ยังบ่ได้ไว้เยี่ยมมาเยียนกัน หอมกิน บักพริก ดิบบักพริกสด เฮาก็มาขัวมาตำมาขัวมาลวนใส่ กบบ้านเฮานี่ล่ะนี่ ลูกหลาน ลูกหลานอยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาบ้านใกล้ชิดติดกันต่างจังหวัด ช่วงอยู่บ้านอยู่เมือง ช่วงโควิดนี่เฮาก็เบิ่งติดตามเบิ่งนี่ล่ะของกิน แม่กอ พ่อถินเฮ็ดแต่อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละให้เบิ่งนี่น้ำข้าวเบื่อน้ำขิงที่เฮาคั้น เอาลงบาดนี้ หรือว่าลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยากแกงก็เอาแป้งข้าวเหนียวใส่เป็นแทน ข้าวบ้านเฮาก็ได้ เอาพ่อใหญ่เอาเหล้าให้เด้อ นั่น บาดนี้เฮาสิปรุงเฮาจะเอาผักอีตู่ใส่
มันแกงเขียวหวาน
เอามาขุนก็เอาขุนเนาะ หอมเอาผักอีตู่ลงบาดนี้ ผักอีตู่ปลูกเองเดี๋ยวอยู่หัน แต่ว่าตัว เก็บกินอยู่คู่มืออยู่ มันจะแสบเนาะลูกหลานเนาะพุ่นน่ะ หอมผักกินกับกับพุ่นน่ะ จักแหน่จักผักอีหี
พี่น้องเมนูต่อไปคือก้อยหน่อไม้ มีแกงหน่อไม้แม่ขอเพิ่นแกง ทิ้นก็สิก้อยหน่อไม้บัดนี้
แต่เขาใส่พริกผงพอยังแซ่บ
อย่าใส่พริกผง
เอา
มันตะลัวแล้วถ้าผู้มากก็ว่า
ที่กันนี้มันบ่เข้ากันเป็นองค์ลง
น้ำใส่
หิวข้าวหิวข้าว
น้ำใส่ก็ ที่ตามมันข้าวคั่ว ข้าวมากวาดต้องบ่ขาดข้าวคั่ว น้ำข้าวคั่ว
มันสั่นกันเลย
แล้วหั่นมาพริกลง หอมแบบนี้พี่น้องโอ้ข่อย คักขนาดเข้าว่า แต่คนให้เข้ากันมัน
คือบ่ใส่ชูรสน้ำปลาอย่างคน
เอา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ผักแผ่วเฮาปกเถิง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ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  ยกมากินข้าวบ่ยก กิน ฮะ กินกับมา มาเนาะ
มาพี่น้องมามา
ติ๊บข้าวอีกติ๊บหนึง เอาหมอพี่ตาให้กิน มาเด้อลูกหลานเอ้ย เอาถ้วยมาลูกเอาถ้วยมาอีกเนี่ย
เรียกขออันหนึ่งสิ
รถพยทิน ถ้วยก็มันถ้วยอันนี้ถ้วยกระเบื้องตัวหน่อยนี่ลูกตัวนั้น เออเอาซ้อนมาอีกแน่สองซ้อน บอกมา
ไปเรื่องสปา แกงหน่อไม้จวด
โอ้หลุดมือ
หอยน้ำหน่อไม้จวดแต่เก่าเพิ่นมาแกงหน่อไม้มากินแกงหน่อไม้
อิหยัง นี่บ่
สรุปว่ามาแกงบ่ปีนี้
ลูกอ่ะ
มันโควิดโผล่ออกบ่
กินกิน
เฮายังไม่เฮา
โอ้ยยับไปลูกยับไป
โอ้หมด
เนี่ยอันนี้หมดเอออันนี้จกตัวเดียว อันนี้ลูก
ไม่ได้ขึ้นรถได้บ่
เขาเอาตั้งไว้โลด
มันกูอย่างรถวะ
อย่านี่ยัง
นอนในโหลงนี่สิขึ้นเยอะอยู่นะ
แก่เว้ย
เจ้าของหอม เฮ้ยแห้ง
ขึ้นยกเข้าค่ำยังไง
บอกมันยังมันแสบมันกินเองมันตัว น่าจะบ่สอด นี่ปวด
ยามดำหน้าเดี๋ยวมันห่อนนะ หน่อไม้แล้วมาแกงทำไมพี่
กินง่ายนะ ดอกขิง มันบาน น่าเย็นไหม
บ่ทันได้พี่น้องมันเย็นหลายอ้วนห่อนหลาย เออบ่เออเนี่ยกบเนี่ย เฮ็ดก็มี
หาดอกหาขิงก็อย่าบ่เห็น ไอ้นี่ มันก็ทุบมันไม่สมจังหน่อย แหน่เขาเอิ้นมา คนมันนอกกินจอกกินแหน มีแต่ทางชนะ อันนี้หน่วยแกมหนู หอมกลิ่นขิงป่า ดอกมะเอื้อ ยำปูหอมอ่ะ
กินมันแหละข้าจะหอน
ไข่ตู ก็ดอกมะอื้อ ไม่เสียมือหน้าก่อยลงมา
นี่ทำยังไง
มันเสือไปเป็นไร หอมกินจักแผ่ว
หอมกลิ่นข้าวคั่วนะโยม
หน่อไม้เฮ็ดได้หลายอย่างก็ผัดได้ มันต้องหวานก็สิได้อยู่บ่จักต้มแต่ว่าต้ม นี่มันเคี่ยว มันง่วง หาอยู่นะ หาเมนูกินแซ่บๆตามฤดูกาล
แล้วบักพริก
พริกกับบังหันเอาละบ่
บ่เห็น
ตามมันมีไงกินนั่น
มันนานเย็นเลย
จัก แต่มุ่นเป่าบวงหั่นแหละ มันอยากตักเดี๋ยวมันก็สิเย็นแน่ เปิดหม้อว่า ออกไปนอกที่ลูกกินแล้ว เลยตัดปลาขามากินน้ำเนาะ เสียบลูกหลานตักไม่ได้นี่ อาจจะว่าถ้วยเก่าคือหยัง
แม่เกาะตักสามเถื่อแหละ
ผักแวน ก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวไปเก็บ แซ่บลูกหลานเอ้ย อยู่ดีมีแห่งสุผู้ทุกคน แป้งแบ่งปัน แบ่งปันความสุขบ่แบ่งปันตะลูกไผ่ เอาไปถิ่มแม่น้ำ คงคา ไหลน้ำรองหนี้เพิ่นว่า มีความสุขความเจริญสุผู้ทุกคนเด้อติดตามส่องแม่เกาะ พ่อถินในอีสานบ้านเฮา อยู่เมืองนอกเมืองนาคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
ติดตามมาสู่ช่องเด้อ
ติดตามคลิปใหม่เนี่ยค่ะ
ช่องเก่าช่องใหม่